วันนี้เราจะคุยกับแขกรับเชิญเธอเป็นผู้หญิงร่างเล็กค่ะตลกโปกฮาร่าเริงเหลือเกินเล่นละครนะจะออกมากี่ฉากกี่ตอนเธอขโมยซีนหมดค่ะคุณผู้ชม คุยกับเธอเลยดีกว่ากุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์เหลืองอุทัยค่ะ
อะไรอ่ะต้องเต้นอย่างนี้ด้วยเหรอ ท่าท่านี้เหรอท่านี้เหรอสวัสดีค่ะ
เชิญนั่ง
โอ้ยดีใจจังเลยวันนี้ได้มารายการนี้
อ๋อขอบคุณค่ะดิฉันต้องบอกว่าเป็นเกียรติค่ะเพราะว่าคิวคุณแน่นมากเหลือเกินค่ะ
โอ้พี่แม่ทำมาหากินบ้างอะไรบ้างอะ
ใช่ละครกี่เรื่องอ่ะพูดมาสิ
ตอนนี้อะคะตอนนี้ถ่ายอยู่สามเรื่อง
สามเรื่องเท่านั้นเอง
แต่ก็แต่ว่าคนชอบคิดว่าหนูไม่มีงานนะ
นี่แหละ ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าหนูลงรูปแต่รูปเที่ยวตลอดเลยทุกคนก็เลยคิดว่าแบบ
อ๋อคุณลง Instagram มีแต่รูปเที่ยวคุณก็เลยคิดว่าเอ้ยกุ๊บกิ๊บคงไม่ทำงานหรอกมั้ง
ใช่คิดว่านี่ไม่มีงานทำเหรอ
เอ
เออทำไมวันๆมีแต่แบบโอ้ยอยู่ล้านลาดมทุ่งหญ้าดมหินดมทะเลอ่ะ
อ ทะเลอะไรอย่างงี้ ขอโทษนะคะนางมีงานนะคะคุณและจะบอกเลยว่าที่ได้คิวนางเพราะว่ากองละคร
ใช่
cancel นะคะคุณ นางเลยว่างมาออกนะคะคุณจะบอกเลย
ต้องขอขอบคุณคุณแอนทองประสม
<laughs>
ที่แคนเซิล
นะคะกุ๊บกิ๊บจะบอกเลยว่าเจอกุ๊บกิ๊บเมื่อไหร่คุณสวยขึ้นคุณเปล่งประกายคุณแบบ
ค่ะ โอ้พี่แม่
เป็นเล็กพริกขี้หนูแบบสวยเผ็ดดุอะค่ะคุณ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เอ อ ถามหน่อยเวลาเล่นละครนะกุ๊บกิ๊บไม่ว่าจะออกมาบทไหนนะฉากไหนคือเขาเล่นกันมาแล้วครึ่งเรื่องคุณออกมาปุ๊บคุณขโมยซีนทุกคนเลยอะ เฮ้ยมันยังไงเอายังไงไหนไหนบอกตรรกะของการรับและการเล่นหน่อยซิว่ามันคือยังไงของคุณอะ
คืออันนี้ ไม่ คือจริงๆหนูต้องบอกเลยว่าหนูแทบจะไม่ปฏิเสธละครเรื่องไหนเลยคือ
เออ
เราเรามีความคิดแบบนี้ว่าถ้าผู้จัดหรือว่า เอ่อคนทำเขาคิดมาแล้วว่าเราเหมาะแล้วเขายื่นมาให้ถ้าหนูว่างอ่ะคิวได้หนูก็จะรับ
เออ เออ โอ
แต่เวลาอ่านบทเนี่ย
้ อ่ะ
หนูจะมีนิดนึงว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราอ่านบทนี้แล้วเราเห็นภาพเราคือหนูเป็นคนมีจินตนาการเยอะอะ
เออเออเออ
คือหนูจะไม่มานั่งคิดว่าเอ๊ะฉันต้องเล่นแบบนี้ฉันต้องเล่นอย่างนั้นแต่พอเวลาเราอ่านบทแล้วเราเห็นตัวเองโลดแล่นในจินตนาการว่าเรากำลังทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอยู่
อ่ะ เออเออเออ
รู้เลยว่าจะเล่นเรื่องนี้ได้แล้วก็จะรับทันที
และที่สำคัญคือคุณไม่ห่วงสวยเวลาคุณเล่นน่ะ
จริงๆอะหลายคนชอบพูดบอกว่านี่ตัวจริงทำไมไม่เห็นเหมือนในทีวีเลยอะตอนแรกก็แบบเอ๊ะสงสัยว่าใช่กุ๊บกิ๊บหรือไม่ใช่ทำไมในทีวีแบบอ้วนมากบางทีก็เดี๋ยวดำเดี๋ยวผอมเดี๋ยว
เออ
แบบดูทุกเรื่องก็บางเรื่องก็สวยบางเรื่องอะไรก็แบบทำไมดูแบบไม่เหมือนตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
นี่สวยสวยกว่าในทีวีอีกนะบางทีสวยกว่าในตัวจริงพี่คะหนูคือตัวจริงค่ะ
เออ
ช่วย
งงไหมงงไหมสวยกว่าตัวจริงอ่ะ
เดี๋ยวสวัสดีค่ะ สวยกว่าตัวจริงนี่ตัวจริงค่ะนี่ตัวจริงบางทีเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่มั่นใจว่าใช่เราหรือเปล่าเพราะว่า
เออ เออ เออเออ
เฮ้ยทำไมดูผอมทำไมดูตัวเล็กทำไมดูแบบไม่เหมือนเลยบางทีตัวจริงดูใสๆไม่แต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ อ่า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 
แบบทำไมดูเรียบร้อยเกินไปอ่ะดูไม่ใช่อ่ะอะไรอย่างเงี้ยหนูบอก
เออเออ
ใช่ค่ะใช่
เออ
อันนั้นเป็นละครค่ะ
แสดงว่าเขาอินในบทบาทที่คุณได้เล่นจริงๆคุณเล่นอย่างสมบทบาทจนเขาเชื่อนั่นเอง
ขอบคุณมากเลยค่ะ
แล้วคุณเอาเวลาตอนไหนที่คุณไปเที่ยวอ่ะ
คืออย่างนี้พี่แม่บางทีเนี่ยหนูคือหนูเป็นคนที่แบบไม่ใช่ว่าถ้าฉันไปทำงานฉันก็จะนั่งรอทำงานสมมติไปถ่ายละครต่างจังหวัด
อ่า
อุ้ยมีภูเขาตรงนี้ใกล้ๆมีมีลำธารมีแม่น้ำหนูก็ไปช่วงแบบพัก
เออเออ อ๋อไม่ใช่ฉากเรา
ไม่ใช่ฉากเราเราก็ไปหรือว่า
เออ
วันนี้เดี๋ยวจะมีถ่ายทะเลที่ทะเลตอนเอ่อสิบเอ็ดโมง
อ่า อ่า
คืนนั้นเราถ่ายละครเสร็จเราก็ไปก่อนแล้วตอน
คุณไปก่อนที่กองนัดเลย
ใช่เราก็ไปพักที่แบบใกล้ๆแล้วก็ตอนเช้าเราก็ตื่นมาเดินทะเลนั่นนู่นนี่เราก็ไปทำงาน
เออเออ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นคนแบบใช้ชีวิตอะเป็นคนใช้ชีวิตมากๆเพราะเรารู้สึกว่าการที่เราได้ไปท่องเที่ยวไปนู่นไปนี่
เออ เออเออเออ
มันคือการพักผ่อนของเราไม่ใช่การแบบอยู่นิ่งๆเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีละครอย่างเงี้ยวันรุ่งขึ้นเขาอยู่ดีโทรคืนนี้โทรมา
เออเออเออ
cancel ว่าไม่มี
อ่าอ่า
หนูก็ไปเลยทันทีอยากไปไหนหนูก็ไปเลยไม่ต้องมีการวางแผนไม่มีอะไรคืออยากไปไหนก็ไป
ดิฉันก็ไปได้ด่วนเลย
ไปด่วน ใช่เหมือนบางทีอยากไปฮ่องกงก็จองตั๋วเลยแล้วก็บางทีเคยจองตอนเช้าบินตอนบ่ายอย่างเงี้ยก็ไปเลย
เออ อย่างนั้นเลย
ใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบชีวิตเป็นอะไรที่ไม่จำเป็นต้องรอ
เออเพราะฉะนั้นไป
อยากทำอะไรต้องทำ
ไปต่างประเทศไปฮ่องกงคืนนึงก็ไป
ไปไปคืนหนึ่งแล้วก็บินกลับมาแล้วก็รับมางานอีเวนท์ที่สนามบินก็มีบางที
อ๋อเหรอเหรอเหรออุ้ยตายดีเนาะ
งาน บางทีบางทีบินบินไปฮ่องกงใช่ป่ะคะ
เออเออ
ตอนบ่ายของวันรุ่งขึ้นกลับมารับงานเสร็จแล้วก็ทำงานมาถ่ายละครเสร็จอีกวันหนึ่งอาจจะบินกลับไปอีก
บินต่ออีก
อะไรอย่างเงี้ยก็มี
แสดงว่าตอนนี้คือคุณโสดงี้เลยเหรอ
โสดโสดมากๆเลยค่ะ
โสดมากๆด้วย
โสดมากๆแบบไม่คุยกับใครเลยคนแบบส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่าแบบเฮ้ย
เออ
กุ๊บกิ๊บไม่มีทางอ่ะแบบที่จะแบบไม่มีคนคุยพูดเลยว่าไม่ไม่มีจริงๆเพราะหนูเป็นคนไม่ชอบคุยโทรศัพท์ด้วย
เออเออ อ้าว
เออหนูเป็นคน
แล้วอย่างนี้ผู้ชายเขาจะมาจีบเธอหรือทำความรู้จักกับเธอยัง
ก็ ก็ส่ง message มาส่งไลน์มาส่ง message มาก็สามวันตอบทีสี่วันตอบทีนี่หายไปเป็นอาทิตย์จนจนบางทีผู้ชายนะต้องมาทำยังไงรู้ปะมาเม้นใน
เอาละ
ไอ จี อ่ะ <laughs> บอกว่า
ว่าช่วยอ่านไลน์หน่อยเหรอ
ไม่ว่าเออเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมแล้วพอเราเราก็จะตอบใน ไอ จี ว่าเราเป็นคนเล่น ไอ จี เยอะกว่าว่าเราไม่ค่อยเปิดไลน์เราก็จะว่าสบายดีค่ะผู้ชายบอกว่าที่ผมต้องมาเม้นในนี้เพราะว่าคุณไม่ตอบไลน์ผมเลย
จะเลินแล้วว่ะกุ๊บกิ๊บเอ้ย
ใช่ คือบางทีเราเป็นคนแบบสนุกกับการใช้ชีวิตของเราอยู่เราก็เลยแบบเออขี้เกียจไปนั่งแบบตอบตอบอะไรเยอะแยะ
เออ นี่ไงจ้าชีวิตอยู่ได้จ้าสะบัดบ๊อบใส่ผู้ชายจ้า
เอ อ หนูรู้สึกว่าแบบคนที่แบบอยู่ดีๆถ้าแบบมันจะใช่หรือว่าจะจะเป็นอะไรที่มันคลิกอะ
เออเออเออ เออ
อยู่ดีๆมันจะคลิกเองโดยที่เราสึกโดยที่เราไม่จำเป็นต้องพยายามอะไร
มันจะรู้สึก เอ อ
อืมใช่
คุณคิดอย่างนี้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
หนูเป็นคนคิดแบบนี้อยู่แล้วพี่แม่หนูเป็นคน
เออเออ
ทำทุกอย่างใช้ใจใช้เซนส์ใช้ความรู้สึกตัวเอง
เออเออเออ
มากกว่าเหตุผล
อ่า
เพราะว่าหนูว่าจริงๆบางคนอาจจะบอกว่ามันไม่ดีแต่หนูว่ามันดีนะเพราะบางทีการที่คนเราอ่ะคิดอะไรที่มันซับซ้อนเกินไป
อืม อ่าอ่าอ่า
มันทำให้ชีวิตคนเราอ่ะยุ่งยาก
เออ
บางทีชีวิตเราอ่ะมันไม่ได้ยุ่งยากหรอกแต่เราต่างหากที่เป็นคนทำให้มันยุ่งยากเองหนูว่ามันคือแบบนี้เออ
เออ เฮ้ย คำตอบเธอมันทำให้เราประหลาดใจนะเราเห็นภาพลักษณ์เธอเป็นอย่างนี้เราเห็นการแสดงเธอเป็นอย่างนี้เราไม่รู้เลยว่า กุ๊บกิ๊บเป็นคนคิดแบบนี้อ่ะ
เออหนูเป็นคนแบบนี้
เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเสียใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
คุณจะเป็นคนตั้งสติไหม
หนูเป็นคนมีสติมากเป็นคนที่แบบ จะยืนได้เร็วมากเพราะว่าเราจะรู้สึกเหมือนแบบคือหนึ่งอย่างต้องบอกว่าเป็นคนที่เอ่อเคารพความสุขของตัวเองมาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฟังคำนี้ให้ดีเราชอบอะเคารพความสุขของตัวเองแล้ววันหนึ่งที่เราต้องเศร้าวันหนึ่งที่เราเสียใจเราจะจัดการกับมันยังไงอะ
ความสุข ตัวเอง เราก็เศร้าเลยค่ะเราก็แป๊บเดียวพอเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าความเศร้ามันไม่ใช่เรื่องที่ดีสำหรับ
อ๋อเศร้าได้
สำหรับตัวเราคนเรามันจะมี moment moment หนึ่งเท่านั้นสมมติในหนึ่งวันวันนี้เรากำลังสนุก
เออเออ
happy ไปเดินทางนี่นั่นก่อนนอนเราอาจจะมีช่วงหนึ่งที่แบบ
เออเออ
เรารู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยเหงาเศร้า
อ่า
ก็ให้เวลากับมันตรงนั้นแล้วจบและปิดมันเช้าวันรุ่งขึ้นใช้ชีวิตมีความสุขต่อไป
อ่า เอ อ ว่านธนกฤษได้เงินเดือนหนึ่งหมื่นบาทจากแม่
ใช่ครับ
แล้วมันใช้พอเหรอ
จะซื้อเยลลี่ซื้อขนมซื้ออะไรก็ว่าไป
อ๋อเป็นค่าขนมเรา
ใช่ครับ